สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาชม ว่านมงคลนะครับ พามาชมดอก ว่านจูงนางนะครับ เป็นสายพันธุ์ดอกขาวนะครับ ในช่วงเดือน เมษานะครับ เขาได้รับฝนใหม่นะครับ ออกดอกขึ้นมานะครับ เป็นว่านมงคล เป็นว่านเรียกทรัพย์ ว่านจูงนางดอกขาวครับ เป็นว่าน เมตตามหานิยมนะครับ เป็นไม้ดอกหอม ที่ควรปลูกไว้ตามบ้านเรือน เรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะครับ ช่วยในการค้าขายนะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยม คนรักคนใคร่นะครับ คนหลงนะครับ เขาได้รับฝนใหม่ครับกำลังแตกต้นขึ้นมาครับพี่น้องครับ นี่คือต้นเล็กของเขานะครับ ดอกของเขาจะขึ้นมาก่อนนะครับ ต้นขึ้นมาทีหลังครับ ดอกขาวเต็มป่าเลยนะครับ ลักษณะดอกของเขานะครับ จะ งุ่มลงนะครับ ว่านจูงนางครับ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ที่นิยมปลูกไว้ตามบ้านเรือน ตามร้านค้าร้านขายนะครับ เป็นว่านที่มีต้นเล็กๆนะครับ ลักษณะหัวของเขาพ่นดินขึ้นมานะครับ คล้ายๆว่านแมงมุมนะครับ เป็นพืชที่อยู่ ตื้นนะครับ หัวของเขาครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมว่านมงคล พามาชมดอกว่านจูงนางนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ